นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
เอิ้นเรามากินข้าวนี่อีก
ตื่นยามมื้อเช้ามาแล้วก็สิหาข้าวหาน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วบัดทีนี้ก็สิเมือบัดนี้ก็ก่อนสิเมือก็บ่ได้อยากได้ปานใดเดะแต่ว่าก็มีอีกบ่ <laughs> โอ้ยเพิ่นน่ะ <laughs> คือโอ้ยแรงจ้ะต้องตามคอนเซปต์ทั้งกินทั้งห่อแม่ยายดาเป็นผู้ร่วมมือให้ความร่วมมือเลย
ห่อหลายธรรมดา
โอ้ย
บ่ได้ห่อจนเบิดเนาะ แบ่งไว้ให้กินน้ำ
จักแหล้ว กับข้าวบักอย่างหลาย
ไอ้น้องแบมไปนำพ่อการใช้บ่
แม่นจ้ะพากันกลับบ้านแพงเบิดเดะก็บ่ทันได้ไปฮอดบ้านแพงแหล้วสิอยู่บ้านสิไปเก็บเห็ดปวกก่อนโอ๊ยก็เลยสิบ่ได้แฮบ
อันนั้นแม่อันโยเยกมันเปิดมันให้มันหน่อยเบิ่งเฮ็ดปวกมันอยู่มันเก็บมันว่าอยู่บนหลายแฮงว่ะได้เก็บสองมื้อได้เป็นกระสอบปุ๋ย
แม่สะออนเนาะอยากไปเก็บเด้ว่ะ
ต้มปลาดุกแล้วก็อุ่นเลยได้นี่นะปลาดุกปลาร้าของมัน
อุ๊ยหยังอะหยังนี่หยังนี่
กินไหมเพื่อนกัน
นอน
หมู่กัน
ตั้งแต่ ฮะนอนนี่แหมน้ำกระเจี๊ยบเสียดายให้มันสิบ่เบิดเอาไปกินมื้อคืนบ่ได้ผู้ลางคนเขาเจ้าบ่ได้บอกเขาเจ้าว่ามันมีน้ำกระเจี๊ยบ
บอกอยู่
เจ้
นั่งทางนี้บ่ปลอดภัยเด้อันนั้นปลิวลงปลิวลง
กากเพชรมื้อคืน
นี่มันปลิวลงมาเรื่อยๆ
กินโลดหยัง
ยำมันโลด
เนาะอะไร
เอาสิอันนี้มันมา
บรรยากาศหลังฝนตกเย็นดีสดชื่น
เอากินข้าวมากินมันว่างเหรอ
แม่นหยังล่ะเออลูกชาย
มันเดือนเขาอยู่นั่นเลยว่าง
<laughs> ผู้ใดบักโดดติหรือบักทองขาวไปไสล่ะ
มันสูงหักมาก
ป๊าดเบิ่งบรรยากาศเย็นดีกะด้อเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนป๊าดเพิ่นน่ะโอ้คืองามแท้เพิ่นน่ะป๊าดบรรยากาศร่มรื่นดีจังเพิ่นน่ะตาฮักดี รอบๆบ้าน นี่ กกผักกระโดน ต้นหมูกลาย เอ้า <coughs> อึ๊บ ว้าย ปีนเผา ฝนตกเมื่อคืน เจน เหมือนจะมาอีกแล้วเนี่ย มันจะมาอีกรอบ ตกขี้ตม ตำปลาแดก
เผาเห็นมันสิแซ่บนะ
แต่กินกิน ตัดออกมันแล้วเป็นดอกอีก เห็นไหมเนี่ย
มันก็ไปหาหมอหาหมาแล้ว โอ้ย เหนื่อยกินน้ำหมอ
กำลังไป กินยา เดี๋ยวก็หายแล้ว
หายไปเลยแม่นบ่
บ่ละ หายไปไส โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกัน เห็นแล้ว โอ้ จะมันฉี่แห้งจ้ะ แม่ ขี้ดินไหลลงบักคัก มีม เพิ่นน่ะ
ฝนตกดินไหล
จะว่าเป็นโศกว่า เพิ่นน่ะ ไหลลงเป็นรถคันหนึ่งพู้นแหล้ว เนาะ พุ่นเทิงไหลขวมทางกะพอง น้ำเซาะ <coughs> พุ่นน่ะ เฮ้อ กินข้าวเดี๋ยวนี้ก็ฮ้องเดี๋ยวนี้แหละ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ยายไลก็ไปแล้ว เห็นแต่ส้มนะคะ นี่ก็แก้มก็สิเตรียมตัวออกเดินทางค่ะพี่น้อง กลับบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ